ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ก็มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube คิงผักกางมุ้งนะครับ ในคลิปนี้ก็มารับชมโกมัตสุนะครับ PC 200 นะครับ แม่ น่าจะเป็นรุ่น7นะครับโกมัตสุคันนี้ แต่ติดสติกเกอร์รุ่น8นะครับ ก็เป็นงานขุดร่องนะครับ เป็นงานขุดร่อง ยกร่องปลูกปาล์มนะครับ รุ่น7นะครับโกมัตสุรุ่น7นะครับ PC 200รุ่น7นะครับเสียงเครื่องก็มันดังไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ก็ยกร่องนะครับ เอาดินมาปูปลูกปาล์มนะครับ ขุดแบบไม่ใส่ปีกนะครับ เป็นดินทรายนะครับผม ก็เป็นรถขุด ของค่ายโกมัตสุนะครับรุ่น7 PC 200ตัวนี้นี่เครื่องยนต์6สูบนะครับ6สูบเทอร์โบคอมมันเร็ว ปั๊มก็โกมัตสุนะครับ ปั๊มโกมัตสุ แหมปั๊มใหญ่นะครับ โกมัตสุนี่ไม่ต้องพูดถึงนะความเร็ว นี่ไม่เท่าไรนะความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะโกมัตสุ เครื่องยนต์นี่ยังไม่มีฟันนะครับรถ ยังไม่โหลดนะครับ ช่วงล่างนี่ล้อเลอร์7ลูกนะครับแกเดีย2ลูกใบแตก80เซน น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ21ตันนะครับ บุงกีนี่น่าจะประมาณ 0.93 นะครับ บูมามนี่เสริมเป็นเหล็กพิเศษนะครับ ปลายอาร์มนี่เสริม3แจกนะครับ แต่เหล็กของเขาแข็งอยู่แล้วนะครับ KOMATSU แกน่าจะเร่งหมดเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นนานชั่วโมงนะครับหรือว่า น่าจะเป็นนานชั่วโมงนะครับขุดแบบนี้ ก็เครื่องยนต์นี้ยังไม่ค่อยมีฟันเท่าไหร่นะครับ สังเกตดู แหมวันนี้นี่ไม่รู้ว่าน่าจะเสร็จไหมนะครับ เนี่ยน่าจะขุดแถวนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับตอยมานะครับเดี๋ยวแกก็มาเคลียร์นะครับผม แม่ถ้าใส่ปีกมานี่สุดยอดนะครับ ยกร่องแบบนี้ ถือว่าสุดจัดนะครับ แม่เป็นดินทรายนะครับเพราะว่ามันอยู่บริเวณริมคลองนะครับ ทรายนี่ดินทรายนะครับ สรุปว่าเป็นรุ่น7นะครับโกมัตสุ คันนี้ ไม่ผมชอบมากนะครับเหล็กโกมัตสุนี่เก่งนะครับ ก็เราได้มาตายเป็นครั้งแรกนะครับโกมัตสุรุ่น7นะครับ ตายมาแต่รุ่น8กับรุ่น10นะครับโกมัตสุ รุ่น7นี่ยังไม่ก็ได้ตายนะครับ ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับรุ่น7ยังไม่มีโหลดนะครับ แม่ดินน่าจะไม่พอนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ว่าปราบเซียนด้วยนะครับ ขุดยังไงดินพอนะครับ นะครับ ก็โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ